ไลฟ์สไตล์ของเราทั้งสองคนเนี่ยตรงกับ Product พอดีเลย
คือเราก็เป็นคนที่เอ่อดูแลรักษาสุขภาพอยู่แล้ว
ดูแลรักษาเรื่องสุขภาพของเส้นผม การดูแลหนังศีรษะอยู่แล้ว ก็คือไลฟ์สไตล์เนี่ยตรงจริงๆ ตอบโจทย์จริงๆ ก็พยายามจะทำตัวให้เป็นปกติทั้งชีวิตจริงๆกับหน้ากล้องด้วยจะได้ไม่ไม่ขัดเขินได้ดูแบบว่าเออออกมาสบายๆเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ เขาตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เคยถ่ายโฆษณาอยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็นแนวให้กำลังใจแบบแบบเวลาเขาเหนื่อยก็จะไปแบบ เล่นมุกอะไรกับพี่ต้าอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้พลอยขอฝากผลงานของพลอยกับพี่ต้าชิ้นล่าสุดเลย แล้วก็เป็นชิ้นแรกที่ทำร่วมกันด้วยก็คือโฆษณาเคลียร์นี้ไว้ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนดูเป็นสาวมั่นใจเพราะใช้เคลียร์ค่ะ